สวัสดีครับ ไออุ่นอ่านให้ฟังครับ ทักษะการสื่อสารของคุณเป็นแบบไหน ทายได้จากภาพนี้ คนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และสามารถสื่อสารกับคนอื่นในสังคมได้อย่างคล่องแคล่ว นับว่าเป็นคนที่มีความได้เปรียบคนที่ไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นได้อย่างชัดเจน หรือไม่กล้าที่จะสื่อสารกับคนอื่น เพราะรู้สึกกลัวที่จะแสดงความคิดเห็นของตนเอง หรือกลัวที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นคนที่สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีแค่ไหน ลองมาทำแบบทดสอบกัน ให้คุณได้รู้จักตนเอง จากนั้นก็กลับไปแก้ไขจุดบกพร่องของการสื่อสาร เพื่อให้คุณเป็นคนที่สามารถใช้การสื่อสารให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตให้ได้มากที่สุด ข้อมูลนี้จาก สนุก ดอท คอม ครับ ลองดูภาพนี้แล้วคุณเห็นภาพอะไรเป็นอันดับแรก หนึ่ง ถ้าคุณเห็นขาผู้ชายก่อนขาผู้หญิง ถ้าคุณมองภาพด้านบนแล้วเห็นภาพของขาผู้ชายก่อนขาผู้หญิง แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนสื่อสารแบบตรงไปตรงมา มีความชัดเจน และยินดีที่จะร่วมเสนอความคิดเห็นเมื่อมีคนถามความคิดเห็น ลักษณะการสื่อสารของคุณนั้นทำให้คนรอบข้าง รู้สึกว่าง่ายที่จะเข้าหาเพื่อพูดคุยหรือร่วมงานด้วย ซึ่งลักษณะการสื่อสารแบบนี้ถือว่าเป็นบุคลิกภาพที่ดี เพราะจะช่วยให้คุณนั้นสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการสื่อสารได้ไม่ยากนัก แต่ในบางครั้งการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาของคุณ ก็อาจทำให้ผู้รับสารบางคนรู้สึกไม่สบายใจ เพราะบางเรื่องที่คุณพูดจี้จุดเขาเกินไป ขณะที่คุณอาจไม่รู้สึกตัวแต่คนเหล่านั้นเสียความรู้สึกไปแล้ว ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณควรจะสังเกตคู่สนทนาให้ดี การพูดตรงก็ใช่ว่าจะดีในทุกเรื่อง ถ้าพูดเรื่องที่เป็นความจริงแล้ว เลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมจะทำให้คุณบรรลุวัตถุประสงค์ในการสื่อสารได้ดีกว่า สอง ถ้าคุณมองภาพด้านบนแล้วเห็นขาของผู้หญิงก่อน ถ้าคุณมองเห็นขาของผู้หญิงก่อน ลักษณะการสื่อสารของคุณจะเป็นคนที่คิดก่อนพูด คุณจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจความคิดเห็นวิธีคิด และความรู้สึกของคู่สนทนา จากนั้นคุณจะมองหาจังหวะที่ควรจะพูด สถานที่รวมไปถึงคำพูดที่จะใช้เพื่อทำให้คนฟังรู้สึกดีที่สุด และคุณได้รับประโยชน์จากการสื่อสารมากที่สุด ทั้งนี้ลักษณะการสื่อสารแบบคิดก่อนพูดนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่เพราะต้องใช้เวลาในการประมวลความคิด ทำให้บางครั้งหลายคนจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนคิดช้าและจะทำให้หลายคนเข้าใจผิด ถ้าถามไปแล้วคุณยังเงียบ ดังนั้นแม้ว่าคุณจะไม่สามารถให้คำตอบได้เลยในเวลานั้น คุณสามารถบอกกับคู่สนทนาของคุณได้ว่า ขอใช้เวลาคิดและพิจารณาดีกว่าจะปล่อยเงียบ และให้คู่สนทนาคิดกันไปเอง สาม ถ้าคุณมองภาพด้านบนและเห็นขาผู้หญิงและขาผู้ชายในเวลาเดียวกัน การเห็นภาพในลักษณะดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าคุณเป็นคนพูดไม่คิด ถ้าคุณต้องโต้เถียงกับใคร หรือต้องการแสดงความคิดเห็นกับใคร คุณจะใส่เต็มทั้งเหตุผลและอารมณ์ บางครั้งก็อาจทำให้คุณดูเป็นคนจริงจังมากเกินไป หรือบางครั้งอาจทำให้คนรอบข้างคุณรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะคุยกับคุณสักเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นคนในลักษณะนี้ก่อนที่จะพูดหรือสื่อสารกับใคร ขอให้ลองหยุดคิดสักนิดหนึ่งว่า ถ้าพูดไปแล้วจะเกิดผลดีผลเสียแค่ไหน ลองชั่งน้ำหนักดู เพื่อให้การสื่อสารของคุณนั้นเกิดประโยชน์สูงสุด